คำว่าโอปปาติกะนี่ ไม่ใช่เป็นชื่อของสัตว์ของจิตของวิญญาณพวกนั้นพวกนี้ เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งอย่างนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ คำว่าโอปปาติกะนี้เป็นชื่อของกิริยาอาการแห่งการเกิดทางจิตใจ กิริยาอาการที่เกิดทางจิตใจนั่นแหละก็เรียกว่าโอปปาติกะ เกิดคือเกิดพลุ้งขึ้นมาได้เลยไม่ต้องมีบิดาไม่ต้องมีมารดามันก็เกิดได้ ไม่ต้องเป็นเด็กอ่อนมาก่อนก็เกิดได้แล้วเกิดก็โตเต็มที่เต็มอัตราเลยเนี่ยเรียกว่าโอปปาติกะแปลว่าเกิดพลุ้งขึ้นมาคือการเกิดทางจิตใจ เมื่อพระสิทธัตถะเกิดก็ใช้คำว่าชาติเกิดเกิดจากท้องแม่แต่พอเกิดเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ใช้คำว่าชาติ แต่ใช้คำว่าอุปปัตติอุปปัตติอุปติอุบัติขึ้นมาเป็นพระพุทธเจ้าคือเกิดขึ้นมาเป็นพระพุทธเจ้า แม้กิริยาเกิดอย่างนี้ก็สงเคราะห์เข้าได้ในโอปปาติกะในความหมายที่ว่าเกิดพลุ้งขึ้นมาไม่ต้องมีบิดามารดาเป็นคนโตเต็มที่ไม่ต้องเป็นเด็กก่อน ทั้งการเกิดทางจิตใจเกิดเป็นพระอรหันต์ก็ดีเกิดเป็นฝ่ายต่ำฝ่ายเลวเป็นคนอันธพาลอะไรก็ดี มันก็เป็นการเกิดโดยลักษณะนี้ สรุปความสั้นๆว่าคิดอย่างไรในใจคิดลงไปอย่างไรมันก็เกิดเป็นคนอย่างนั้นทันทีในร่างกายนี้ ร่างกายที่เรียกว่าเป็นร่างกายคนเนี่ยพอคิดอย่างหมาก็เกิดเป็นหมาคิดอย่างควายก็เกิดเป็นควาย คิดอย่างสัตว์นรกก็เกิดเป็นสัตว์นรกคิดอย่างเปรตก็เกิดเป็นเปรตคิดอย่าง อสุรกายก็ก็เป็นอสุรกาย คิดอย่างอันธพาลก็เป็นอันธพาลทันทีคิดอย่างบัณฑิตก็เป็นบัณฑิตทันที กิริยาการเกิดโดยทางจิตใจชนิดนี้เรียกว่าโอปปาติกะ ระวังให้ดีมันเกิดได้ไม่ทันรู้ตัว เผลอไปคิดอย่างอันธพาลฉ้อโกงฉ้อราษฎร์บังหลวงอะไรขึ้นมา มันก็มีโอปปาติกะเกิดเป็นพาลเป็นอันนั้นขึ้นมา คิดอย่างอันธพาล อาชญากรกลางถนนมันก็เกิดเป็นอันธพาล แล้วตั้งแต่เมื่อคิด แล้วไปทำเข้าอีกก็เลยเป็นโดยสมบูรณ์ จะเกิดเป็นฝ่ายชั่วหรือฝ่ายดีก็ตามมันแล้วแต่ความคิด ถ้ามีความคิดถึงที่สุดแล้วก็มีการเกิดทางความคิด โดยร่างกายเดิมนั่นแหละ อย่างนี้เรียกว่า โอปปาติกะ เดี๋ยวนี้มาเข้าใจกันว่าไปเกิดเป็นสัตว์ นั่นสัตว์นี่แล้วเรียกสัตว์เหล่านั้นว่าเป็นโอปปาติกะ เชิญมาได้อะไรมาได้เอามาใช้เป็นประโยชน์ได้อะไรได้นั่นมันกลายเป็นชื่อของสัตว์ชนิดหนึ่งหรือชนิดใดไปเสียแล้ว ที่จริงมันเป็นเพียงกิริยาอาการเกิดทางจิตใจ แล้วไม่ต้องโลกอื่นแล้ว โลกนี้แหละแต่มันเป็นอย่างอื่น มันจึงเรียกว่าปรโลก เพราะมันเกิดทางจิตใจเป็นอย่างอื่นไปแล้วมันก็เป็นปรโลกของบุคคลนั้นแล้วเพราะว่าจิตใจเขาไม่ได้อยู่ในโลกตามที่เขาอยู่ก่อนแล้ว พอเขาคิดอย่างอันธพาลก็เกิดเป็นอันธพาลก็ไปอยู่ในโลกของอันธพาล คิดอย่างสัตว์เดรัจฉานก็เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่ในโลกของสัตว์เดรัจฉานเรียกว่าปรโลกปรโลกไม่ต้องตายหรอกมันอยู่ในนี่ก็ ที่นี่เดี๋ยวนี้ในปรโลกอื่นที่มันซ่อนกันอยู่อย่างนี้ไม่ต้องตายแล้วไปเกิดในโลกอื่น โดยที่ยังอยู่ในโลกนี้มันก็เป็นการเกิดในโลกอื่นเพราะมันมีจิตคิดเป็นอย่างอื่นมีความคิดเป็นอย่างอื่น มีอุปปัตติ เป็นอย่างอื่น ระวังระวัง มันจะมีการเกิดชนิดโอปปาติกะโดยไม่ทันรู้ตัว แต่แล้วมันก็ตายได้มันก็กลับมาเกิดได้ คิดอย่างเลวๆเป็นอันธพาลเป็นโอปปาติกะเป็นสัตว์นรกแค่พักหนึ่งชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงหนึ่ง แล้วกลับตัวได้เกิดใหม่อีกมาเป็นคนอย่างเดิมอีก คิดอย่างเทวดาทำอย่างเทวดาเอาไปเกิดเป็นเทวดาเทสักวันสองวันชั่วโมงสองชั่วโมงเอาแล้วมันก็ตายอีกแล้วมาเกิดเป็น คนอีกแล้วแต่ว่าจิตใจมันจะเป็นอย่างไร นี่เป็นเรื่องที่ต้องระวังที่สุดเพราะว่าเรามักจะปล่อยไปตามธรรมดาความคิดมันก็ไปในทางต่ำก็เกิดเป็นสัตว์ต่ำในพวกทุกขติพวกเลวทรามไม่ทันรู้ตัวแล้วก็ทำผิดโดยไม่รู้ตัว แม้ไม่มีใครรู้มันก็เป็นทุกข์ทรมานอยู่ในจิตใจของมันนั่นเองระวังระวังอย่าให้มีการเกิดในทางต่ำมันมีแต่การเกิดไปในทางสูงไว้เรื่อยไปอย่างน้อยก็เกิดเป็นมนุษย์ที่ดีกว่าคน คนมันก็มีความคิดอย่างคนไม่ดีกว่าสัตว์เดรัจฉานเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นมนุษย์มันมีจิตใจสูงมันรู้อะไรตามที่เป็นจริงผิดชอบชั่วดีตามที่เป็นจริง แล้วก็มันอยู่ในสภาพที่สูงกว่าโดยจิตใจเป็นมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ ถ้าหาทางทำให้จิตใจสบายใจอิ่มเอิบพอใจได้มันก็เกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นอะไรตามเรื่อง ถ้ามีสมาธิดีมีฌานรูปฌานอรูปฌานอะไรก็ตาม ได้ เป็นที่พอใจมันก็เกิดเป็นพรหมเกิดเป็นพรหมโดยร่างกายนี่นั่งอยู่ที่นี่ แต่มันก็เกิดเป็นพรหมลักษณะโอปปาติกะ แต่แล้วเผลอเข้าพรหมมันก็จุติเลิกมาเกิดเป็นมนุษย์อีก หรือไปเกิดเป็นอันธพาลก็ได้เพราะมันยังไม่รู้ความจริง เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาตามที่เป็นจริงมันมีความยึดมั่นถือมั่นเรื่องตัวตน มันยังกลัวตาย มันยังชอบของอร่อยอร่อยพอใจเกลียดของไม่อร่อยอร่อย มีความยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้อยู่มันจึงมีการเกิดได้กลับไปกลับมาเกิดเป็นพรหมแล้ว ยังจะมาเกิดเป็นคนได้อีกยังจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ ระวังให้ดี โอปปาติกะกำเนิดเกิดพลุ้งอย่างนี้มันมีได้ไม่ทันรู้ตัว บางทีมันจะแย่มากเป็นเป็นสัตว์นรกกันที่นี่แล้วเดี๋ยวนี้ร้อนเป็นไฟอยู่ เป็นวันวันเดือนเดือนก็ได้ ถ้ามันเก่งกว่านั้นตลอดชีวิตก็ได้ที่พูดนี่ขอให้ระวังระวังอย่างยิ่งในเรื่องของโอปปาติกะคือการเกิดโดยจิตใจ เกิดพลุ้งขึ้นมาเป็นอะไรโดยสมบูรณ์ เข้าใจไว้ด้วยว่าไม่ต้องมีบิดามารดาเป็นเครื่องให้เกิดมันเกิดพลุ้งขึ้นมา โดยร่างกายนี้ แล้วไม่ต้องเป็นเด็กก่อนนะที่เดียวโตเต็มที่เลย แล้วก็มีความหมายอย่างนั้นเต็มที่เลยนี่เรียกว่าโอปปาติกะ ไม่ต้องเอามาเถียงกันว่าสัตว์นั้นสัตว์นี่เชื้อเชิญมาอย่างนั้นอย่างนี้เอามาใช้งานอย่างนั้นอย่างนี้ ใช้สอยได้อย่างนั้นอย่างนี้นั่นไม่ใช่นั่นไม่ใช่คำว่าโอปปาติกะเป็นชื่อของกิริยาอาการ ที่เกิดพลุ้งขึ้นมาโดยทางจิตใจ หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจคำว่าโอปปาติกะ ในลักษณะที่ถูกต้องตามความหมายของคำในภาษาบาลีคำนี้